กบตีนเตะเขียว มาดูกันว่า action มันจะสวยสรอยแค่ไหนฝากกดไลค์แชร์ตามมาเลยทุกคนมานี่คน เอาตากล้องตากล้อง แป๊บนึงตากล้อง โอ้ตรงนั้นนะตากล้อง เป็นไงสวยไหม อย่าพามันนะอยู่เฉยๆตากล้อง อุ้ยอุ้ย ล่ะ
Sorry ass DJ.
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียเซียทีแบดวันนี้ผมจะมารีวิวชุดไอรอนแมนกับกบตีนเตะเขียว มาดูกันว่า action มันจะสวยสรอยแค่ไหนฝากกดไลค์แชร์ตามมาเลยทุกคนมานี่คน เอาตากล้องตากล้อง แป๊บนึงตากล้อง โอ้ตรงนั้นนะตากล้อง เป็นไงสวยไหม อย่าพามันนะอยู่เฉยๆตากล้อง โอเคสวยจริงพี่ผมไปดู action นะตากล้อง กดซูมไปที่เหยื่อนะเดี๋ยวนะได้ดูว่ามันจะติดดีไหมนะ อันนี้ใช้สาย PE 8.5 นะทุกคน ทุกคนนี้ถ้าเราลากผ่านตรงนี้มาจะดูอาจจะกัดได้ มาแล้วทุกคนเตะมาแล้วอุ้ยตากล้องเป็นไงบ้าง action เฮ้ย action เนียนๆนะตากล้องนะ เอาใหม่นะตากล้องนะเดี๋ยวเมื่อกี้ตีเข้าป่าเองนะ ลมมันตบครับผม เอาตากล้องซูม โอ้โห action ดีมากทุกคน ดูทุกคน ดูทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาดิให้น้องทื่อก่อนได้คลิปก่อนให้น้องทื่อก่อนเอามาให้น้องทื่อก่อน
ผมสิมั่วต
ให้เขาได้คลิปไปก่อนนี่ก่อนตีกัน
ี เออ
มาวิทย์มาวังเดียวก็ ลูกเด็กระวังลูกไป
มั่วจริง
มาทุกคนมาต่อเลยเมื่อกี้วัยรุ่นทรงเชงทุกคนมา โอ้ทุกคนรอบนี้ทำลายสถิติมากโอ้วิทย์ รอบนี้ชะโดน่าทำการแล้วอุ้ย
อุ้ย
ตีนเตะทำการมาแล้ว อุ้ย อุ้ย action ดีไหมตากล้อง มาเนียนๆเลยใช่ไหม โอ้โหเสียงน้ำดังปื้ดปัดปื้ดปัดมาเลย โอ้โหโอ้โหรุดไปเลย โอเคตากล้อง
น้ำหนักดีนะ
ต่อเดี๋ยวเพราะว่าเรากรอมาแค่ถึงตากล้องชัดลูกหินลงมาเลยนะ มันจะได้แบบเหมือนว่าปลากัดนะเดี๋ยวหาหินก่อน ลูกพี่ไปหาก้อนหินแม่ก้อนดิ เนี่ยก้อนหิน เอาตากล้องกดก็ได้นะ
ใครโยนอ่ะ
ตากล้องอะไรโยนไปเองโยนมาที่เหยื่อพอแค่ถึงนะ พร้อมนะอย่าบอกใครนะไม่มีใครเห็น เดี๋ยวทุกคน
ซูมไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ซูมไม่ได้ มันเอาซูมไหม
เออไม่ซูมไว้นี่ก่อน เพราะเราจะได้เห็นแค่นะพอมาแค่ถึงนะตากล้องนะ พร้อมไหมตากล้องเอา อุ้ยอุ้ย ล่ะ โยนพื้นถูกคันกันนะเอาไหมเอาไหม เอาไหมไหมอันนี้เอาอะไร action ก่อนนะ action action โอ้โหตีไกลมากตากล้อง อันนี้เลย action ก่อนนะทุ่มได้นะ
ถูกนะ
อะไรด้วยเลยตากล้อง อะไรรออยู่ ปลาชะโด
น่าจะใช่เอ้ยเดี๋ยววัดเดี๋ยวบังเอียดวัดไม่ได้
หรือว่าฉลาม วัดได้เหรอ
โอ้ยขยะสังคม
โอ้ย action มาอย่างดีเลยนะ เฮ้ยเหยื่อตัวนี้ซื้อมาตัวกี่พันพันบาทไหม
ฮะ
กี่พันนี่
40
สุดยอดเลยทุกคน action ดีมากตัว40 บาท ดูว่ามันจะตีไปถึงนู่นไหมนะทำระยะสักกี่เมตรนะเดี๋ยวหาได้50เหรอ
50เมื่อกี้ มัน40ก่อน
รู้ได้ไง40
สีละ20 เมตร
สีละ10 เมตร
20มันมี5สี
โอ้ยสุดยอด
อันนี้ใส่ไป3
นี่ชอบหนักเลยนะทุกคน นี่คือเจ้าของเบ็ดนะเขาบอกว่าของเขาอะสีหนึ่ง20 เมตรหลอน
มันมี5สีเวอร์เขาบอก
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ฟูเรียกว่ามันติดนิดหน่อย
อ๋อไม่พูดแต่ว่าติดนิดหน่อย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดึงปืนดึงปืนเลย
โอ้จริงใช่ใช่ใช่ไม่เอาพูดนะทุกคน
เขาไม่เรียกฟูแบบนั้น
เพราะมันแค่ติดนิดหน่อย ไม่แน่อาจจะเป็นจริงตามที่เขาแหลงก็ได้ทุกคน
มันก็ไม่เรียกฟูเขาเรียกแต่งสาย
ใช่ใช่อ๋อนี่เราเช็คสายดูใช่ไหม
ใช่เช็คสายถ้าฟูมันต้องดึงแกะข้างในอันนี้มันไม่แกะไง
โอเค โอเคจัดไป มาทุกคนมาดูกันว่ารอบนี้จะดูจะกัดหรือเปล่า นี่เราตั้งสายเบรกไว้ที่38 โล อ๋อมาแล้ว ไปตามนี้ มาอันนี้เห็นว่าน่าจะมีแต้ม พ่อเห็นแล้วเมื่อกี้โคกมัน
เมื่อกี้ โดดแบบหูตัวใหญ่เลย
โดดดังพุ่มเลยใช่ไหมเมื่อกี้ มันกัดไหมเมื่อกี้ อันนั้นเมื่อกี้มันกัดใช่ไหม
น่า ใช่ใช่
อันนี้มันมีการถอดเรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะเวลาโดนหญ้าโดนอะไรทุกคนถ้าปลากัดก็ไม่ได้ปลาหรอกเพราะว่ามันไม่ติด
ทำไมอ่ะ
เบ็ด
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ผ่ากันระหว่างออกที่ไง
อ้าวใช่ลืม
มาดูรอบนี้ทุกคน
แล้วทำไมบังเอียดไม่ผ่าไม่ผ่า
ลืมไหมถ้าปลาเดี๋ยวมันติดหญ้าลาเลย
เอ้า ผ่าด้วยนั้นก็ได้ตะขอน
มาแล้วมาแล้วตากล้องอุ้ยอุ้ยน้ำกระจายตากล้อง
ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้า
กี่นาทีแล้วตากล้อง
ห้า
อะไรวะ
ถ่ายผิดเมื่อกี้ถ่ายผิด
เรียบร้อยจริงเหรอตาเป็นยังไง
ไม่ดูเอชไม่ดูเอช
โอ้ตากล้องดูด้วยสิ
หาเอชไม่เจอ
เอาไหม นู้เลยนู้ อันน่ะมาแล้วเพื่อน ได้ไหม
สวย
สวยเลยใช่ไหมนี่ มาเลยปื้มมาเลยไหม จะดูก็น่ากินนะ โอ้ยตากล้องเฮ้ยเฮ้ยเลยตากล้องไม่ทันอัลลอฮ์ดูปลาขึ้นมาช่วยช่วยช่วยจิบแล้วตากล้องช่วยจิบแล้ว ปั๊บหัวเนี่ย
โอ้โห
ตุ้มตุ้ม ตุ้ม
วันนี้มีปลาชะโดยังแต่ปลานิลเหรอ
มี อย่าบอกเขาเลยเดี๋ยวเขารู้หมด ตากล้องตากล้องจะดูจะดู เดี๋ยวไป จะดูขึ้นจะดูขึ้น
ฮะ
ลัดลงมา
ไม่บือมีกันสวะ
ลัดลงมาปุ๊บ ตกตุ้ม ตุ้ม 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 เฮ้ยลูกโคกลูกโคกตะกงลูกโคก ลูกโคกตะกงอุ้ยตีถึงเลยอุ้ยตะกงตีถึงเลย ตุ้ม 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 โอเคมาดูตายตากล้องตี ตัวตึงตัวตึงเจ้าของเจ้าของมาดูว่าเจ้าของจะตีตึงหรือเปล่า
ฮะ
ดูสิ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดมาแบบนี้เขาเรียก
ไม่เรียกวันนี้ไม่เรียกไม่แต่งสายแต่งสาย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่พูดใช่ไหม
ไม่ได้แกะที่ไม่ได้แกะที่เมื่อกี้
อ๋อโอเค ไม่ได้แกะที่ไม่พูดด้วยถึงว่า นี่ใครอะไปไหนอะ ไปไหนรู้จักบังเอียดไหมคนนี้ เอาตี ให้ไม้เดียวนะถ้าได้ก็ได้อุ้ย ได้เหรอ เฮ้ย แต่กล้องโชว์ตึงหน่อยดิ ตี50 เมตรเร็วหน่อย เอา50 เมตร <coughs> มึงเห็นเอาผู้ 1,000,000%
ไม่ฟู50
เอาหนึ่งดอลลาร์
นี่50 เมตร
ไหนทุกคน50 เมตรเขา เอาลากมา
เซเว่น
ดู action ดิ
มีทุกสาขา
โอเคพอเป็นไงตกลงว่าชุดนี้กี่บาท
ฮะ
รอกอะไรมันกี่บาท
รอบนี้400
เห็นบอกผมว่า1,000ร้อนหนัดเหยื่อ40 รอก 400เหยื่อ 40
มัน เหยื่อ40 รอบ 400 สาย 100
เป็นไงใช้ได้ไหม
400
คันนะคัน
คันบังเอียดให้
เรียบร้อยอย่าบอกเขาเดี๋ยวเขาว่าโอเคฝากกดไลค์กดแชร์และตามในคลิปอื่นจะไม่เป็นผู้สวย
เอ้ยคัน500คัน 500 คัน 500